จ้า
แม่ไม่กลัวอะไร
ขอหน่อยทุ่งทุ่ง
ฮัลโหลล่ะ
จุงจุงฮารุล่า
ปาจิ
อุ้ยมาแล้ว
คือหัวใจแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อร่อย
เหรอ เติมเงินแป๊บนะ อย่าตบแรงสิลูกตบแพ้มก็เจ็บตัวเนาะ เออมันก็เจ็บตัว
แม่ ผมจิกดู
ใส่หัวใส่หัว
ว้าวนก
ใส่หัวอย่างนี้ใส่หัว
ห้องห้องห้อง โอคาโรล่า
ฮาโลล่ะ
หนูอยากเอาไอติมครับ
หนูชื่อน้องอะไรบอกก่อน
แม่ดูหัว
หัวใจ
แม่
อุ้ย หนูชื่อน้องอะไรบอกก่อน น้อง ไอทิดด้วยนี่
ฮัลโหล หนูอยากเอาปากพองน่ะ พี่เอาปากพองให้หนูหน่อย
เอาปากอะไรนะ
เอาปาก
เอาปากพองเมื่อกี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นจูจูป่ะเอาปากพอง
พอง
อุ้ยนี่ไง
แม่เอาปากพองไม่หนูไม่เป็น
โอ้ยเอาปากพอง เนี่ยพี่แตงโมส่งเมียวเหมียวมาให้เนี่ย
หนูเอาความเหนียว
อู้ดูย่าติ๋มย่าติ๋มส่งมาให้ อู้ย่าติ๋มส่งมาให้ด้วย
หนูอยากเอาไอติม
โอ้โหขอเป็น
นมหนู
อยากเอาไอติมค่ะ
เตี๋ย เก๋
หัวใจทำไงหัวใจ
เก๋
อุ้ยขอบคุณย่าก่อน ขอบคุณคุณย่าก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ก็แต่แล้ว ไอติม โอ้ย แม่รู้เจ็บมือ
เจ็บแล้วเนาะ เห็นบอกแห้งหนึ่ง อุ้ยไปยุ้ยไปยุ้ย
แม่เอาอีกเหรอ แม่เอาอีกพองเหรอ
ค่ะ
หนูทำด้วยแม่ทำด้วย
โอเคทำด้วยกัน
เดี๋ยวพี่ย่าทำด้วย
โอ้พี่ยาทำด้วย
ไอ้
เมื่อวานใช่ค่ะไปเชียงคานมา
แม่แบบอายปากพองให้หนูหน่อย
โอ้ปากพองนี่ไงมาอีกแล้วเนี่ย
อาปากพอง
อุ้ยมีหมวกด้วย
ว้าว
อุ้ปากพ่ออยู่กับแม่
มีดอกอาปะพอง
จุงจุงอารู้ล่ะ
ดอกอาดูดอกอาปอง
อ้าวทำไมไม่ขึ้นของหนูอ่ะ
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ลาย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ยาก เอา
มันหวาน
มันหาย
มันเป่าห้องหาย
จุงจูฮาโลล่ะ
ดูสิส่งมาแล้ว
ว้าว อะไรเนี่ย
มาแล้วว้าวใหญ่มาก
เหรอ
นี่ไม่เป่าพองขึ้น
นี่มีฟองขึ้นไหม
อ้าวเลยว่าไปไหน
ฟองมันหายหมดแล้วอ่ะวันนั้นหนูเล่นจนหมดแล้วอ่ะ
ฮะ ตัวเล่นกันหมดฝาพอง
ใช่พองหมดเลยอ่ะพอง
ลาเล็กมากนี่พักลม พักลม
ฮะ
พักลม นี่พักลม พักลม
อะไรอ่ะแม่ฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่ออก อุ้ยลิงลิง ลิงฮิปฮอป
แม่หยิบมันเลย
ตีไหนไม่ตี โอ้พี่พลอยทาอะไรอ่ะอ๋อพัดลมมีพัดลมหรือเปล่าอุ้ยนี่ไงนี่ไงอะไรเนี่ย
พี่บอกพองด้วยแม่
มีเป่าพองด้วยแม่ เป่าใส่ป่าไม้เบิร์ดแล้วมือนั้น
เย้แม่ก็อยากเถอะคือ
ฟองมันไปไหนหมดจ๊ะ
เอ้ยไม่ หรอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ได้ตุ๊กตาดูดิ ขออีกหน่อยค่ะ พลอยขออีกหน่อยค่ะ พลอยอยากได้กระต่ายไหมเมื่อกี้เนี่ยตัวอะไรอ่ะหมีเหรอ
เมียว
หมีหรือเปล่าคะ อุ้ยมายังอ่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะ อุ้ยมาอีกแล้วลูก
แมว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 
<laughs>
อี หนูเอาแม่ให้หนูหน่อย
ขอแม่หนูหน่อยค่ะ
บิวบิวบิวแม่มานะ แมว วิแม่ดีนกเลย
นกอยู่บนหัวหนู อุ้ยนี่ไงย่าส่งมาแล้วนี่อะไรไม่รู้นี่
เอ้ย
อุ้ยมีแขนหมีด้วยมีมือหมีด้วยเนี่ยมันนวดเนี่ย ไอศครีม อุ้ยพี่พลอยปากพอง
นี่ นวดอาปากพอง ห้ามผิด โอ้ยอะไรอะคะ
ว้าว หยาดกันแล้วหยาดกันแล้ว
ดูปากพองไง
อู้นี่ไงแบ่งกันคนละอัน
No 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 อะไร อย่ามาแค่นี้โนโนหลับปอพอแปลกเลยนะ อากิน อยากกินแม่พี่ว่าอยากกินพอง
ไม่ให้กินนะกินไม่ได้
กินกันได้
กินไม่ได้ค่ะ
กินกันได้
เดี๋ยวมันจะคันนะน่ะถ้าเอาใส่หน้า
หนูทำไข่หน้าพยากายุบบงงามแม่
อะไรนะ
พยากายุบบงงาม
บอกคุณป้าขา
ป้าขา
น้องพลอย
น้องบอย
อยากได้ลูกโป่งค่ะ
แม่มียุบปง พยากายุบปงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องพลอย
น้องใบค่ะ
ขอได้ไหมคะ
ขอเลยไหมคะ
อุ้ยนี่ไงขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ๊ย อ่ะอันน่ะ ไปขอบายุบบังคาแม่ แต่คือจะ อยากกินน้ำก่อนนะ
พลอยหิวน้ำเหรอ
ไปกินน้ำค่ะ มากูมีทำอะไร อ่ะอ่ะ ไอ้แม่มันจะแผลด้วย
ไหน มันไม่เป็นแผลค่ะมันไอ้นี่เฉย
แม่เว้ย แม่เราพังเล่นน่ะแม่แต่ แม่ที่ผมหนูมันเลย แม่ที่ผมมันหนูเลยเอาอายิมอะไรกันให้แม่บอก ใช่ค่ะ อาป๊าบอกให้หนูหน่อย
ขอน้องเพชรพูดก่อนพูดตามแม่
สองเพชร ตอนแม่หาพ่อหาให้หนู
น้องเพชร
น้องเพชร
ขอ
หอ
ปากพองหน่อยค่ะ
แม่ ให้ขาฟ้องของอี
ให้เข้าด้วย ให้พี่เข้ามาด้วย เป็นธรรมดา
กับ
เพลงอะไรอ่ะ สวย
แม่
ชี
แม่ เออเออเออ
เอาเออจังไหน เออจังไหนเช้าบ้านเตยติ
เออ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 
เออก็เออสนะ
เออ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 
อันนี้คืออาการของคนไข้
อุ้ยอุ้ย เออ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  แม่ลงมาที่ ลงมาที่ ลงมาแม่ พี่ร้อน
ไม่ได้หมวกด้วย แม่จะไปแล้วนะเดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวไปงานแล้วนะ ขอบคุณของขวัญด้วยค่ะบอกก่อน อุ้ย มงกุฎ
มันพูดโอ้ย โอ้ยโอ้ย
อุ้ยลูกโป่ง
เอามันรักที่จะแบบ
หายไปหมดแล้วค่ะขอบคุณแทนน้องเพชรน้องพลอยด้วยนะคะ หนูจะไป เตรียมตัวไปงาน